พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการต่างๆเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เช่นมูลนิธิโครงการหลวงที่มุ่งวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ชุมชนบนพื้นที่สูงรักษาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมรวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนประชาชนสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างมีความสุข ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานและร่วมประชุมเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายของมูลนิธิโครงการหลวง ปัจจุบันมีพื้นที่ปฏิบัติงานประกอบด้วย สถานีวิจัยโครงการหลวงเน้นการศึกษาวิจัยการปลูกพืชเมืองหนาวชนิดต่างๆรวมทั้งการศึกษาเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมกับพื้นที่สูงตลอดจนเป็นสถานที่ให้การอบรมและถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกรในด้านต่างๆจำนวนสี่แห่ง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเป็นพื้นที่ชุมชนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงต่างๆที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่และฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำลำธารจำนวนสามสิบเก้าแห่งตั้งอยู่ในพื้นที่หกจังหวัดภาคเหนือตอนบนได้แก่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาลำพูนและตาก ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การพัฒนางานของมูลนิธิโครงการหลวงประสบความสำเร็จสามารถพัฒนาการปลูกพืชชนิดต่างๆซึ่งเหมาะสมกับสภาพสิ่งแวดล้อมได้ก็คือความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างอาจารย์นักวิชาการสาขาต่างๆและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภาคสนาม การปฏิบัติงานทดลองค้นคว้าในเรื่องต่างๆที่มุ่งสนองความต้องการของตลาดเป็นสำคัญ และผลงานวิจัยเหล่านั้นจะถูกถ่ายทอดไปสู่เจ้าหน้าที่สนามรวมไปถึงเกษตรกร ทุกเดือนนักวิจัยนักวิชาการและเจ้าหน้าที่สนามจะพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อร่วมวางแผนการปฏิบัติงานและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และที่สำคัญคือเพื่อให้งานวิจัยเกิดประโยชน์แก่เกษตรกรมากที่สุด จากองค์ความรู้ต่างๆจึงเป็นต้นแบบที่หน่วยงานทั้งในและต่างประเทศนำไปเป็นแบบอย่างซึ่งเป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการหลวงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีควบคู่ไปกับการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน